กินแตงโมป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็ง เพื่อปัญหาปรึกษาชื่นใจเกษตรนะครับผม หญ้าในป่าข้าวโพดในไร่ข้าวโพดสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ผมครับแดนสารการทำเกษตรอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็พาพี่น้องเกษตรกรนั้นมาอยู่ที่แปลงข้าวโพดนะครับหรือว่า หญ้า หรือว่าข้าวโพดดีครับ <laughs> หลายท่านนะครับก็เป็นมือใหม่นะครับที่ ทุกๆคนที่ ไม่เคยทำเกษตรมานะครับ ช่องในสารการทำเกษตรนี้นะครับก็ยินดีและก็ พร้อมที่จะ เป็นที่ปรึกษานะครับในการใช้ตัวยาและการดูแลพืชทุกชนิดที่ให้กับพี่น้องเกษตรกรเลยนะครับ หญ้าใน ไร่ข้าวโพดนี้นะครับ เราจะใช้ตัวไหนดีนะครับถึงจะ ตายเกลี้ยงเลยมันเริ่มจะแก่แล้วนะครับใช่ไหมครับ สำหรับเราแล้วก็ ขอแนะนำเป็นตัว คาราลิสนะครับ นะครับพ่อแม่ ฉีดโดนนะครับฉีดโดนต้นได้ครับ ก็ฉีดโดนได้ครับฉีดมันโดนหญ้าด้วยครับไม่ต้องไปฉีดต้นข้าวโพดก็ได้ครับ แต่ฉีดมันโดนก็ได้ครับมันไม่เป็นไรไม่มีผลครับ แต่ก็ สิ่งนี้ก็คือพี่น้องเกษตรกรเป็นมือใหม่นะครับ ก็จะ เกิดปัญหาตัวนี้ครับคือหญ้ามันจะเยอะมาก ถ้าไม่ถ้าไม่เอาหญ้าออกนี่ก็คือผลผลิตนี้ก็อาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน หญ้ามันคุมเนาะเดี๋ยวก็หนอนเดี๋ยวก็แรงนะครับพ่อแม่เนาะ มันใช้ง่ายๆครับ ตอนนี้บริษัทตีไทยเกษตรครับท่านใดที่สนใจสินค้าหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมครับเรามี ไลน์ โอ เอ นะครับ เห็นภาพด้านมุมขวามือของพ่อแม่พี่น้องครับนั่นแหละครับก็คือเราสามารถที่สแกนเข้าไปพูดคุยกับแอดมินเพจได้ครับสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับพืชเลยครับ แล้วก็จะมีช่องทาง ไลน์ Shop ด้วยครับก็สามารถ ที่ผมพูดในคลิปเนี่ยก็สามารถไปกดเลือกซื้อสินค้าตรงข้างใน ไลน์ Shop ได้เลยครับคุณพ่อแม่แต่เนี่ยมาขอไปติด ไลน์ โอ เอ เพื่อพูดคุยสอบถามเนาะนะพ่อแม่เผื่อท่านใดสงสัยนะครับเกี่ยวกับพืชหลายๆชนิดสามารถส่งรูปมาพูดคุยได้ที่ ไลน์ โอ เอ เลยครับพูดคุยกับแอดมินเพจนะครับ แล้วก็ท่านใดครับที่เข้ามาฟังนะครับเข้ามาฟังปุ๊บเนี่ยเราอยากจะได้สินค้าที่ลูกแดนพูดนะครับก็สามารถแอดไปที่ ไลน์ Shop ได้ครับคุณพ่อแม่จะมีสินค้าที่ผมพูดอยู่ในคลิปนะครับ ที่ผมพูดอยู่ในคลิปบางทีคุณพ่อแม่ก็จะ อาการเป็นวัยรุ่นนะครับก็คือใจร้อนนะครับก็จะได้รีบกดเข้าไปซื้อตรงนั้นได้นะครับคุณพ่อแม่เนาะนะครับก็อยากให้คุณพ่อแม่นั้นได้ ซื้อหากันเพราะว่ายุคนี้นะครับก็จะจะง่ายหน่อยครับคือทุกคนมีร้านค้าอยู่ที่บ้านนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะ น้อยมากที่จะออกมาตลาดกันครับก็คือจะจิ้มเอาจิ้มเอานะครับแต่จิ้มไปจิ้มมาอาจจะเจอของดีหรือไม่ดีอันนี้ผมต้องให้พ่อแม่ตัดสินใจนะครับว่ามันสุ่มเสี่ยงนะครับ เทคโนโลยีใช้ใช้ดีก็ได้ดีครับใช้ไม่ดีก็ไม่ได้ดีนะครับสำหรับบริษัทที่เกษตรเปิดมาแล้วสิบปีครับพ่อแม่ นะครับเห็นไหมครับ ลูกพูดมาขนาดนี้แล้ว แค่หนึ่งขวดนะครับคาริสนะครับสามารถ add ไปพูดพูดคุยได้ทาง ไลน์ โอ เอ หรือ add ไปซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ Shop นะครับจะส่งสินค้าทั่วประเทศกันพ่อแม่ นะครับมันจะง่ายครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันเรื่อยมาครับบริษัทเกษตรนั้นก็ตระหนักดีว่าจะทำยังไงให้ ครอบคลุมพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางใกล้ทางไกลนะครับ ที่อยู่ประเทศลาวที่อยู่กัมพูชาที่อยู่นี่ครับก็จะประสานงานต่างๆให้ จัดส่งสินค้าได้ไวขึ้นเห็นไหมครับผลลัพธ์จากการใช้คาริสไป <coughs> นะครับพ่อแม่ หลังจากฉันหลังจากฉีดไปนะครับฉีดโดนต้นได้ครับพ่อแม่ ฉีดโดนได้ก็ พอพอมัน สี่ห้าวันเนี่ยมันก็จะเห็นอาการนะครับ แห้งแห้งไปเรื่อยครับพ่อแม่นะครับแนะนำครับก่อนจะฉีด ถ้าเราไม่อยากใช้ตัวคาริสเนี่ยเราก็ฉีดยาคุมตัวเอเทคครับบวกอาร์ซีบวกเอเทคบวกอะซิติคอร์ครับบวกเบติสนะครับพ่อแม่ ให้จำชื่อการค้านะครับชื่อการค้าเป็นบ่อเกิดแห่งความถูกต้องนะครับบ่อเกิดแห่งความที่เป็นของแบรนด์เนาะบ่อเกิดแห่งความจริงนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าชื่อการค้ามันมีมีความหมายว่าไงนะครับแล้วก็ชื่อสามัญเนาะบางท่านที่รู้ลึกแต่เกษตรกรมือใหม่เนี่ยเขาไม่รู้นะครับก็คือ จะจะเรียนรู้ช้าหน่อยแต่มาช่องนี้เรียนรู้ได้เลยครั้งแรกเลยครับพ่อแม่ไม่เป็นต้องเป็นเลย นะครับใช้แล้วต้องได้ทำเกษตรต้องได้ดีครับ ทำไม่ได้ดีอย่าไปทำให้พ่อแม่เสียเวลา นะครับ ก็อยากให้เข้ามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับกับบริษัทเกษตรครับผมเป็นลูกชาวนาเกษตรกร ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับที่ ที่ชมผมนะครับว่าผมหล่อ <laughs> ครับคุณพ่อแม่วันนี้ก็มา ง่ายๆครับอย่า